สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ เช้ามื้อนี้ผมก็ออกมาเถียงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้อง ไปเกลือปลานะครับ พี่น้องปลาพอผมเลี้ยงไว้ครับก็เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับก็สิเห็นได้ว่าทางหลังผมนี่สีเขียวดีนะครับ เขียวงาม ครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปบ่อนเพิ่นเลี้ยงปลานะครับก็สิมีปลาหลายชนิดอยู่นะครับเฮาก็สิไปเบิ่งพร้อมกันว่ามีปลาหยังแหน่นะครับ บรรยากาศเขียวดีครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่คือบรรยากาศในเมืองนะครับ ที่เต็มไปด้วยเสียงรถเสียงเสียงความวุ่นวายนะครับ ครับตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ครับบ่อนนี่บ่อนที่เคยพาไปเบิ่งสวนกล้วยบ่อนนั้นนะครับบ่อนนี้แม่ผมเอาดกถั่วโทดกถั่วดินออกนะครับ ข้าวปีนี้ก็บ่ส่งปานใดดอกพี่น้อง มันมีแต่หญ้ามันเป็นโรคปีนี้ฤดูฝนนี่กกไม้งามดีนะครับ กล้วยไข่ก็หลาย มาเบิ่งครับว่าสิพ้อปลาหยังแหน่โอ้ปลาอิหยังก่อนนี่คือเป็นสีส้มปลาคาร์ฟบ่
ปลาทับทิม มันออกลูกก็ได้นี่สองเดือน
โอ้เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ปลาคือเอาห้ำให้มันกิน
ผสมห้ำปลากินพืช
ตะออนซ้อน <laughs> ยามนั้นน้ำสิบกเบิดก็เติมเอาบ่
เติมแล้วเนาะพอเจาะบาดาลอยู่ว่างมันอยู่
คือไปเจาะไกลแท้
ถ้าสิเจาะว่างสิขุดอีกบ่อหนึ่งเวลาน้ำลดเราก็เติม
โอ้โอ้ เบิ่งครับพี่น้องตะออนซ้อนปลาเพิ่นเอาหัวอาหารผสมห้ำนะครับ
มันก็ประหยัดนำห้ำ
มาเบิ่งครับคล้ายๆปลาคาร์ฟปลาทับทิมเนาะตอนนี้กำลังเพาะปลาชนิดหนึ่งนะครับเหลืออีกเอามีปลาตะเพียนสีน้ำเห็นบ่พี่น้องปลาตะเพียน บ่อนนี่สิมีปลาตะเพียนปลาอิหยังปลาทับทิมแล้วก็ปลาหยังอีกพอ
ปลานี่
ปลานิลอยู่ไสคือบ่เห็น
ปลาเนี่ยตัวดำๆ
บ่แม่นตะเพียนบ่
ปลาตะเพียนมันบ่ทันใหญ่อยู่นี่สองถุง นั่นปลานิ่นกับปลา
แต่ถ้าเลี้ยงปลาดุกมันกินหมู่โลดเดะนี่เนาะ
มันก็กินหมูเนาะ
อยู่พู้นบ่ปลาดุก หรือบ่มี
ปลาลูกมันก็อยู่ธรรมชาติ
บ่ได้เลี้ยงบ่ ปีนี้
บ่อยู่แม่ปอกเด้
ครับเห็นบ่พี่น้องปลา ปลาทับทิม นี่ฮอดจอกน้ำจอกมันแพร่เร็วแท้เดะนี่เอามาปลูกต้นเดียว <laughs> สองต้น
มาเบิ่งลูกปลานิ่นลูกปลา มันยังสิออกลูกไว้ ออกก็บ่เจือนี่นี่ลูกมัน
แม่มันอยู่ไสคือบ่เห็น
กระซุ่มนี่ล่ะ
บ่
เออกำลังสองเดือนได้ลูกละ
อิหยังสิเร็วแท้
เออ ลูกมันเนี่ย
แต่เก่าปลานิลต้องตัวใหญ่เนาะ
เออ
เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศเถียงไร่เถียงนา เขียวดีครับ
มื้อแลงมันก็กินอาหารดิ
มาเบิ่งน้องนี่นะครับ
ตัวนี้สิมีปลา สิมีปลาสลิดปลา
ปลาสลิด
ปลาสลิดปลาสวายปลาตะเพียน
มีปลา ปลาสลิด ปลาสวายปลาตะเพียน
ปลาลูกปลาคอธรรมศาสตร์
น้ำเลิกแท้เดะนี่
แล้วลงไปมันสิตก
ไสล่ะหันเดหันมาล่ะ
ปลานิ่นใหญ่ตัวเดียวหั่นล่ะคือว่าแจ้วไปตกบ่ได้จักเทื่อ
หันเดหัน ปลาตะเพียน มาล่ะโอ้ยปลาอีหยังปลาสวายบ่หัน
สวายปลาตะเพียน
อู้ อู้ยพี่น้องเบิ่ง ไปบ้านไปพอ อู้ยคือตัวใหญ่คักแท้ ปลาสวาย ปีหนึ่งบ่นี่
แม่นกำลังครบขวบ
โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง แต่ถ้าเลี้ยงปลาดุกยักษ์นี่บ่เหลือมันกินเขา
ปลาสวายหน่อยบ่ขึ้นแบบแบบ
เห็นบ่พี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย ปลาสะโดพอคือบ่มาเลี้ยงหรือมันกินคน
มันกินกันซุ่ม
บ่พวกมันใหญ่เนาะ
อ้าวมื้อนี้เห็นปลาสวายหน่อย
มื้อเจ้าได้ปลาฟ้านั่นเจ้าได้อยู่ไสพอ โอ้แม่น
โอ้
อยู่ไสเกาะ
อยู่ฝายถึง มันปลาสวายหน่อยอีหลี
โอ้ ตัวบักใหญ่
พอปล่อยรุ่นนี่บักหลายนี่สามสี่ร้อย รุ่นน้อยๆ
ปลาบึกเอามาปล่อยได้บ่ <laughs> มันกินเขาอีกบ่ถ้ามันตัวใหญ่
มันก็ตระกูลเดียวกันกับปลาสวาย
เอาไปนึ่งเอาไปอู้ย
ปลาตะเพียนปลาใหญ่ตัวเดียวเนี่ย
ใหญ่โพด ใหญ่โพด
มันแซวบ่ได้ที่เอามันก็บ่อยากกินอาหารยาม ว่านเอาแหมันก็ ยามมันก็บ่กินอาหารปลาเจ้าก็บ่ใหญ่ เอาก็มีแต่สิทธิ์
อืมบ่เอาเอามันหยังให้ให้มันมัน
มันปลานิลใหญ่ตัว
ให้ยามมันมันพู้นตั่วจั่งกินยาม
มันก็มันน่ะปลากินอาหารมันก็มัน
ยามแล้ง
ปลากินอาหารกินมันก็มันตลอด
ตาออนซอน
ปลานิลใหญ่ตัวนั้น ที่ว่าเอาไว้ให้ตัวมันบ่ได้
บ่แม่นตะเพียนบ่แนมเบิ่ง
ปลานิล อันปลาตะเพียนในซุ่ม อ่าปลานิลใหญ่ตัวนั้น
โอ้ปลานิลบ่หั้น
เออตัวเดียวล้วนๆ
นอกนั้นมันไปไสเบิดเนาะ
จักจังว่าพอล้อมเลี้ยงแต่ปลานิลล้วนๆ
ยามบ่มีแนวกินก็พอได้เอามาอันนั้น
มันแพ้หมู่มันบ่เร็วปลานิลนั่นมันบ่เร็ว
ยามนั้นมันพอได้
อย่าลงไปอันนั้น
เฮ็ดกินเออบ่ลงไปดอก พู้น อู้ตัวใหญ่อีหลี ตัวน้อยก็มี มื้อนี้ครึ้มเป็นตาฝนตกนะครับ มื้อนี้ ผักบุ้งนานี่ก็หลายครับพี่น้อง เทิงฮอดมันแก้วก็มี <laughs> เกิดปนกัน นี่ล่ะบรรยากาศไร่นา ควายกินหญ้าอยู่หั้นนั่น เจ้าต้องมาเกลือซุมื้อบ่พ่อ
เกลือแล้วแต่มื้อยามมื้อเช้าแต่ยามมื้อแลงต้องมาเกลือ
บ่
ไปดินลงให้มันก่อนนะ
ดึงออกยังให้มันคุมดินให้มัน
โอ๊ย เอาไปลงปลากินขึ้นมัน ขึ้นเฮ็ด
บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง อยู่เถียงนา เนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ติดตาม ครับแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องก็เป็นการเลี้ยงปลานะครับ คลิปนี้คลิปหน้าสิเป็นหยังนี่บ่ทันจักนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพ้อกันคลิปหน้าครับลาไปก่อนครับ